เราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกัญชาภาคใต้เลยเอาจริงๆนั่นรู้จักแค่ภาคเหนือแบบว่า
ไปไหนก่อน ลุงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี สุดยอด
ลุงมีกี่พัน
อันนี้ลุง
เยอะมากไม่รู้จะเอาเท่าไหร่คุณ
ไม่ได้จะเอาถามเฉยๆถาม
อันนี้เราจะเดินทางไป บางสะพาน
คุณแอนเตรียมข้อมูลบางสะพานมา
ไม่เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ยังใหญ่
ต้นนั้นคือต้นสายพันธุ์บางสะพานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่บางสะพานดั้งเดิมอันนี้บางสะพานเคดีแน่นขึ้นกว่าเดิม
ตัวช่อดอกตัวแบบ
สักเคกาเมจารุเปคิริสิขระตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตารุวะคหเน
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เราโทรจากพันรายการพันไทยนะครับทางลุงดำให้เบอร์มาครับเรื่องกัญชาสายพันธุ์หมื่นสี
ใช่ครับ
ตรงนี้ผมถึงจุดนัดหมายแล้วครับ
แต่ว่ายังไม่เจอใครเลย
ระวัง
พี่คิงครับไอสายพันธุ์ที่พี่ปลูกนี่เป็นสายพันธุ์หมื่นสีหรือเปล่าครับหรือเป็นสาย
ใช่ครับ
คือหมื่นสีนี่คือชื่อพันธุ์ใช่ไหมคะหรือว่าชื่อ
ชื่อของหมอยาครับ ลำบากดีนะครับ
โอ้โห อุ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
ว้าวนั่นไง
โอ้ดูดิ